สองร้อยเออจิ๊บจิ๊บมาโดนพ่อกันเพื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เออนะครับซื้อบัตรมาครับพี่น้องครับบัตรสองร้อยบาทราคาไม่แพงผู้ใดซื้อเขามาเมื่อนี้พอดต่อ
ตอนนี้เราอยู่ที่กินซ่ารังสิตค่ะกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ
งวดสิมา คนที่หาอายบอกเลขอีกจะได้เงินคืน
เดี๋ยวพาพี่น้องไปบรรยากาศหน้างานกันค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
นะครับฉะนั้นแล้วนะครับบัตรสองร้อยไม่แพงครับพระประแดงโปรโมชั่นจัดให้เต็มที่อย่างแน่นอนครับวันนี้โดยเฮียยุทธเสียยุทธนะครับของเราพร้อมทีมงานนะครับหลักกับหมอลำเสียงหกพร้อมกับนกพงศกรครับเอานะครับเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาเอิ้นพี่เอิ้นน้องต่อ
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้างานนะคะพี่น้องคะตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มห้าสิบสามนะคะทุ่มห้าสิบสามคนกะ
หลักการจะมาพอกับการแสดงจากหมอลำเสียงหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้กันม้วนๆกันครับ
ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะบางคนก็ยังไม่ได้เลิกงานก็มีนะคะ ต้องรอค่ะ
มาจากอาร์ต
สองสามทุ่มมีคนเยอะแน่นอนนะคะนี่อันนี้ก็อันนี้ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะ อย่าพาเบิ่งหน้างานก่อนมีอย่างกินแน่นอนมื้อนี้ ร้านแมลงทอดนะคะ ร้านมะม่วงเบามะม่วงดองมะม่วงแช่น้ำปลา ร้านปลาอีฮือ มา ร้านหมึกย่างข้าวจี่นะคะ ไส้กรอก ลูกชิ้นทอดอ่า วันนี้มีหลากหลายร้านนะคะ ร้านผลไม้ปั่นน้ำมะน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวก็มีนะคะ ร้านลูกศอกลูกชิ้นมีหมดค่ะพี่น้องค่ะ ร้านขนมเบื้องอ่าเห็นไหม ร้านแมลงทอดนะคะ ร้านแมลงทอดร้านขนมจีน อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้านะคะ มีไก่ปิ้ง ลูกชิ้นทอดปลาหมึก ข้าวหลามก็มีเด้อมื้อนี้ มีข้าวหลามมีลูกชิ้นมีเกี๊ยว ก๋วยเตี๋ยวหูหมูพวงหมูย่างก็มีพี่น้องคะมื้อนี้ ของกินหลายคัก มีหมูพวงพวงละยี่สิบบาท มีลูกชิ้นปิ้งถั่วต้มแมลงทอด กันฝุ่นอย่างดี อันนี้เป็นชาบูซุกี้ยำนะคะ ชาบูซุกี้ยำค่ะ พี่น้องค่ะมาเด้อมาหากำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหคกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศด้านในค่ะ
ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบที่แดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นในอุ่นในยามเจ็บเหงา
เข้ามาก็จะเจอนะคะนี่ บูธเครื่องดื่ม โอทีโอ
ฝากไป กับพี่หัวใจเบาเบา
ที Energy Drink นะคะ กับหนุ่มหล่อค่ะ
เพื่อนำคนเศร้า พัดส่งผ่อน
<laughs>
คลาย ขอบคุณครับ ไก่วันที่สี่กุมภาพันธ์จำต้องเจอยังได้ถือดอกไม้มาให้เธอยังคิดว่าทางเขานั่งคุยกันแค่หัวตาถามอีกละทั้งจำได้หรือว่าลืมละบอสาเธอเด้อแต่พอวันนั้นแน่ใครหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายกินกระต่ายไม่กันก็ยอม
วันนี้นะคะวันนี้ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มานะคะ
ยอมก็ได้สิ ยอมจำนนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะพาเธอลง แต่กินที่ก็ค่อยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ถึงความหวัง กุหลาบแดงก็
YouTube ช่อง
ขอเจ้าจงฟัง
คำคูณโมมี่นะเนี่ย YouTube
วันไหนเขาชังเจ้าจงคือมา ขึ้นมาพักเงินซ้ำเขาก็เป็นละเจ้าขึ้นเจ้าอย่าลองให้คุณพ่อคนตรงเด้อนะให้คุณพ่อคนตรงเด้อนะขันเจ้าหักจะให้ส่งขึ้นเด้อน้อง
ใช่ไหมอะ
ให้ส่งคืนเด้อนังน้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากแม่ป๊อป
โอ้ยพี่น้องเข้ามวนแต่หัวคำนะพี่น้องเอ้ยมาก่อนมวนก่อนเด้อ
เอาก่อนพี่น้องก่อน มาก่อนหมูปวดก่อนหมู เขาที่หลังปวดที่หลัง
บอกของลำขอทำซ้ำคำสิได้บอกเอากับยังถึงรูปล้อหลอกหักรอแน่เมื่อตอนแล้วผู้อื่นคือมัวแต่ทางเวทีเหลือเป็นนางยอง ไอ้น้องของเราพักพิงเราตักกันเจ้าก็หรือหากแฟนแฟนจะเสียบอมาบอกลำเป็นหนึ่งในลานี่แหละใช่เลยบอกเคยพบบอกเคยเห็นใจเต้นหน้าลาเห็นออกฟังอยู่ทั้งทาง เฮละทามส่งสายตาและก้มหน้า บางเต่าของลำชวนไปลำเที่ยวเรียนมาที่ลาเดียวมาลำทางบ่ได้บ่ติดต่อ เงินป่าพูดมาและเป็นการเธอเป็นเลิศแล้วสาวหมอลำอยากได้แนว มาขอพักษา
มาจะได้พี่น้อง
คำกระตอของหงแนมหา รักแน่พวกพอต้องอยู่ยังเป็นยังกระซ้ำมีไออยู่เคียงข้างยามลำแม่ สิได้บ่น ล็อก มักแล้วพออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสีได้บ่ขอทางซ้ำคำบังเป่าฟังลำในน้ำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่เราคนแต่ศิลปิน แต่โรคพ่อก็ได้หาน้องแต่งแต่เกิดสตาติดตัดมือแต่งใจมาสอง สัตว์เป็นซ้อนเอามือตามัวมาปากฟังลำอยากสิขอไปนะไปนั่งไปลำไปลำอยู่บ้าน เทคโนโลยีฉันนี่บ้านจะลวนหลอกต่อใครว่า ป่านแม่งแต่เบื่อดึงอายเขาป้าป้าหิมพานน้องลำอยู่เถอะพานอย่าเสียหายไปหัวใจแรกเจอ เจอคนใช้บ่อยไผ่มาแย่งขอรองเจ้าก่อนเจอคนใช้บ่อยไผ่มาแย่งขอรองเจ้าก่อนบางบางรับบุญเอเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อเดพีบักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บอกขอทางซ้ำคำมักเป่าฟังลำไปนำได้บอกเบอร์โทรติดต่อมีบอมีบอเราคนจะสีละดีแล้วแต่รอขอก็ได้ให้น้องเต็งจะเกิดสิตับติดตัดเมื่อแต่งชายมาส สะอื่นสะอ้อนเอามือตะมัวมักเป่าฟงละเมียสิขอไปนะไปนั่งไปลำไปลำอยู่บ้าน เทคโนโลยีฉันอีปานจะลวนหลอกต่อใครว่า อย่างแม่งแต่เมื่อดึงอายเขาบ้าป่าหิมพานต์น้องลำอยู่ทั้งทานอย่าเสียอายไป หัวใจแรกเจอ
เอาก่อนพี่น้องก่อน
เจอคนใช้บ่อยไผ่มาแย่ขอรังจะก่อนเจอคนใช้บ่อยไผ่มาแย่ขอรังจะก่อนบางฟังลำบุได้เอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแน่นอนฟังเร็วพอหลอกให้พี่แล้วพี่ที่ได้พอสิได้บอกขอทำซ้ำคำสิได้บอกขอทำซ้ำคำ มักเบา ฟังลำอิลีดา
ผู้ใดก่อนผู้ใดก่อนก่อนผู้ใดคุ้มขโม
นี่นะคะ
ผู้ใดก่อนก่อนผู้ใดคุ้มขโม
แม่แล้วเนาะปลาสองร้อยปอดบอลมูตะเนาะ
เอามวนน้ำกันพี่น้องมวนครับ
โอเคพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นคลิปบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวขอเอาไว้สมีก่อนด้วยค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ